คำถามบอกว่าหนูกับสามีเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนค่ะ แต่งงานกันมาเจ็ดปีมีลูกสองคน แฟนเป็นคนอยากรวยค่ะ เปลี่ยนงานบ่อย จนสุดท้ายก็ออกมาหาอะไรทำที่เป็นนายตัวเอง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวหนู ปกติเราก็คนละกระเป๋า มาเนี่ยนะครับ ขอขยับมันนิดนึง ปกติเราก็คนละกระเป๋า มาตั้งแต่แรกแล้ว แต่เขาช่วยให้ค่าเลี้ยงดูเดือนละหมื่นถึงหมื่นห้า ปกติเขาจะไปทำงานต่างถิ่นกลับบ้านมาเดือนละ สามสี่ ครั้ง ตั้งแต่มกรา เป็นต้นมาโควิดมานี้ก็ไม่มีงานยาวเลย หนูว่าไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยหนูยังมีงานทำอยู่ เขาก็อยู่เล่นหุ้นไปช่วยเลี้ยงลูกไป เพราะลูกไม่ได้ไปโรงเรียน แต่พอเรามาอยู่ด้วยกันนานๆต่างคนก็รู้สึกอึดอัดค่ะ เพราะเรามีทัศนคติไม่ค่อยตรงกัน ประมาณว่าหนูเนี่ยจะทำอะไรก็ขอให้ตั้งใจและทำให้ดีที่สุด ไม่ได้ก็ไม่ได้ แฟนก็ เป็นพวกเหมือนฉลาดรอบรู้ข้อมูลเยอะ อยากทำอะไรแต่ใหญ่ๆ อยากทำแต่อะไรใหญ่ๆ ตั้งเป้าพันล้านแต่ยังมีไม่ถึงหนึ่งล้านนะครับ จนวันหนึ่งเขาก็รู้สึกน้อยใจหรือมีแรงฮึดอะไรบางอย่าง ก็มาบอกว่าได้งานแล้วจะไปทำงาน และคงไม่ได้กลับมายาว ประมาณว่าถ้าไม่รวยก็จะไม่หันหลังกลับมา ปัญหาหลังจากนั้นก็มีโทรหรือไลน์มาบ้างเล็กน้อย เอ่อ ปัญหาของหนูคือหนึ่งหนูไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขา แต่เพราะสงสารที่เขาพยายามแต่ก็ไม่สำเร็จ จนหลังๆนี้หนูว่าหนูสงสารตัวเองมากกว่าที่ชีวิตแต่งงานเป็นแบบนี้ สอง การรู้สึกเป็นห่วงทำให้จิตใจหดหู่แล้วไม่มีพลังงานพอในการเลี้ยงลูกและทำงาน คนข้างนอกมองเราว่าเราเป็นผู้หญิงเก่งแกร่ง เพราะเราไม่รู้จะเล่าปัญหาเราอย่างไรกับใครได้แต่เก็บไว้ในภายในใจเงียบๆ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับคำแนะนำนะคะ หนูพยายามหายใจเข้าออกลึกๆทุกวัน วันละ ครั้งละสามทีเพื่อจะเพิ่มพลังงานให้ตัวเอง หนูยอมรับความจริงนะคะในตัวตนของแฟนและไม่คิดจะเปลี่ยนใครเลยค่ะ อยากเข้มแข็ง แต่ไม่แข็งแกร่งมีวิธีฝึกฝนไหมคะ โอเค ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องชื่นชมเลยนะครับว่า เอ่อ เราเนี่ยเป็นคนที่ คือถึงเราจะรู้สึกว่าเราไม่แกร่งนะ แต่จริงๆเราก็แกร่งแหละเนาะ เพราะว่าแต่งงานกันมาเจ็ดปีอะแล้ว เอ่อแฟนเป็นสามีเป็นคนอย่างนี้มาตลอดเนี่ย เราก็ยัง เอ่อ เหมือนกับ อยู่ อยู่มาได้นะ เจ็ดปีนี้ก็ไม่ใช่เวลาที่สั้น ไม่ ไม่ใช่เวลาที่สั้น ไม่ใช่เวลาที่ยาวนะ มันเป็น มันเป็นช่วงเวลาที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำหรับชีวิตคู่เลยแหละ ที่เขาจะประเมินและตัดสินได้เลยว่า อ่า เคยได้ยินไหมฝรั่งเขาเรียกว่า seven year itch นะฮะ อ่า มันคือความคันในปีที่เจ็ดนะ เวลาคบกันมาเจ็ดปีเนี่ยมันจะรู้เช่นเห็นชาติรู้ไส้รู้พุงกันไปหมดละมันก็จะรู้แล้วว่าเขามีตื้นลึกหนาบางอยู่แค่ไหนยังไงอะไรเงี้ยนะครับทีนี้เราก็ ไม่ได้มองแต่ ในด้านที่ไม่ดีของเขานะครับอันนี้ขอชมเลยเพราะว่าตอนที่เขียนมาเนี่ยก็บอกอยู่นะครับว่า เขาก็ ช่วยให้ค่าเลี้ยงดูลูกเดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เห็นไหมคือเราเราไม่ได้มองข้ามส่วนนี้ไปนะครับแล้วเขาก็เราก็บอกเขาว่าเขาก็ช่วยเลี้ยงลูกด้วยเห็นไหมครับในตอนที่เขาอยู่บ้านเล่นหุ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของที่เราบอกว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับ แต่เพราะความสงสารที่เขาพยายามแต่ก็ไม่สำเร็จนะจนหลังๆหนูว่าหนูสงสารตัวเองมากกว่าคือปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเราไปนึกสงสารตัวเองอะเนาะ คือมันไม่ได้ผิดนะคือจะบอกว่าเราก็เป็นมนุษย์ธรรมดาไอ้เรื่องความคาดหวังที่เราจะมีต่อคู่ชีวิตของเราเนี่ย มันเป็นเรื่องปกตินะครับคู่ไหนๆเขาก็มีเพียงแต่ในการอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ บางทีเราก็ต้อง ต้องมอง ส่วนที่ดีแบบที่เราทำมาในตอนเริ่มต้นนี่แหละเราต้องมองส่วนที่ดีจากเขาเนี่ยนะครับอย่างน้อยอย่างน้อยนะเอ่อเช่นเช่นเช่นนะอย่างน้อยเขาก็มีความพยายามนะครับเขาอาจจะแบบว่า ตั้งเป้าใหญ่เกินตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะเอาเข้าจริงๆอ่ะมันก็ไม่แน่นะคุณ <laughs> เรื่องบางเรื่องเนี่ยมันก็ดูถูกกันไม่ได้นะเอ่อเพียงแต่ที่ผ่านมานะครับใช่เจ็ดปีที่ที่แต่งงานกันมาเขาไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรอย่างนั้นเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เราเชื่อไปได้ว่าเขาคงไม่มีทางหรอกอะไรเงี้ยนะแต่คนเราเนี่ยนะ เขาว่ากันว่าอะไรนะมันดูถูกกันไม่ได้หรอกเพราะว่า ถ้าคิดถึงอย่างอะไรนะ ผู้พันแซนเดอร์เคยได้ยินใช่ไหม เจ้าของไอ้ เค เอฟ ซี อ่ะซึ่งตอนตอนนี้แกไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วนะจริงๆแล้วแกเป็นแค่เจ้าของสูตรแค่นั้นเองแหละสูตรไก่อ่ะนะแล้วแกก็ไปเร่ขายสูตรแก ถ้าไปดูชีวิตผู้พันแซนเดอร์นะ ตั้งแต่เด็กจนโตมาตั้งแต่เกิดมา แกไม่เคยประสบความสำเร็จอะไรเลยนะแกเป็นเป็นพวก loser มาตลอดเลยคือทำอะไรก็ล้มเหลว ทำอะไรก็แบบว่าไม่สำเร็จทำอะไรก็เจ๊งอะไรเงี้ย แต่แกก็ทำอ่ะแกก็รับจ้างทำนู่นทำนี่ตอนไม่มีตังค์นะแกก็ไปรับจ้าง ไปขนถ่านหินไปเป็นทหารรับจ้างไปอะไรเงี้ยนะเออทำนู่นทำนี่ไป เปิดร้านขายไก่ทอดอะไรอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยอยู่ช่วงหนึ่งนะแต่ ตอนช่วงที่กำลังจะไปได้ดีอะไรเงี้ยมันก็เกิดเป็นช่วงสงครามขึ้นมามีสงครามโลกนะครับแล้วก็ไก่ทอดแกเนี่ยอยู่ในปั๊มน้ำมันนะ แล้ว ปัญหามันอยู่ตรงนี้พอมีสงครามเนี่ย รัฐบาลเนี่ยห้ามการเติมน้ำมันตามใจชอบครับทุกคนจะได้ บัตรปันส่วนน้ำมันนะเพราะฉะนั้นคือก็เติมเท่าที่เติมได้อะเหมือนการเดินทางต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนก็พูดง่ายๆเหมือนนึกถึงสภาพโควิดบ้านเราอะนะคนก็ไม่ได้ค่อยได้ไปไหนนะคือไปเท่าที่จำเป็นเพราะฉะนั้น การเดินทางมันน้อยลงคนก็มาที่ปั๊มน้อยลงคนมาที่ปั๊มน้อยลงไก่ทอดก็ขายได้น้อยลงนะสุดท้ายก็ต้องปิดไปนะพอปิดไปเนี่ยแกก็ขับรถอยู่คันเดียวนะแล้วก็ตุเลงตุเลงตุเลงไป ไปขายสูตรไก่ทอดตามร้านอาหารต่างๆนะครับ แกขายอยู่เป็นเวลาประมาณสิบปีได้อะ คือแกขายไม่ได้เลยนะคือไม่มีคนซื้อแกเลยอ่ะแกใช้เวลานานมากอ่ะ ในที่สุดแกประสบความสำเร็จในการขายสูตรไก่ทอดเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่รู้ไหม อายุหกสิบสาม นะเพราะฉะนั้น ถึงบอกว่า มันดูถูกกันไม่ได้นะอ่าโอเคนะอ่าเพราะฉะนั้นก็มองในมองในมุมนึงอ่ะผมคิดว่าอย่างน้อย คนคนที่มีความทะเยอทะยานก็ยังดีกว่าคนที่หมดอาลัยตายอยากนะผมอยากให้มองในในในมุมนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปสงสารตัวเองนะครับอาจจะเห็นใจตัวเองได้เมตตาตัวเองได้นะว่าเออเราก็ไม่ได้มี คือคือ อย่าไปเปรียบเทียบอ่ะเอางี้นะอ่ะอีกอย่างหนึ่งคำแนะนำต่อมาอย่าไปเปรียบเทียบสามีเรากับสามีคนอื่นนะครับแต่ละคนเน่ะเขาก็มีมุมมีข้อดีมีข้อเสียของเขาแหละครับไอ้ประเภทที่ฝรั่งเขาบอกว่าอะไรนะ สนามหญ้าบ้านคนอื่นมักจะเขียวกว่าบ้านตัวเองเนี่ยมันเป็น มันเป็นความคิดพื้นฐานของมนุษย์อย่างหนึ่งนะเราชอบเปรียบเทียบนะตั้งแต่เด็กๆเคยเห็นไหมพ่อแม่ชอบเทียบลูกตัวเองอ่ะกับลูกบ้านอื่นทำไมลูกบ้านโน้นอ่ะเขายัง ทำอันนี้ได้เลยสอบได้เท่านี้น่ะไปเรียนอันนี้น่ะเขาแต่งงานนะเขาอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาทำงานอันนี้นะอะไรเงี้ยเขาชอบเปรียบเทียบนะครับนะ แล้วเปรียบเทียบเนี่ยเวลาเราเปรียบเทียบเรามักจะเปรียบเทียบแต่ด้านที่คนอื่นเขาดีกว่าเรานะครับ เอ่อเราก็ บางคนก็มีนะเปรียบเทียบด้านที่เขาแย่กว่าเราไอ้พวกนี้ก็คนละแบบนะถ้าเปรียบเทียบด้านที่คนอื่นดีกว่าเราเนี่ยเราก็จะเหมือนกดตัวเองลงนะถ้าเปรียบเทียบด้านที่คนอื่นเขาแย่กว่าเราก็เหมือนเรายกหางตัวเองขึ้นนะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในทางพุทธเนี่ยเขาบอกว่าการเปรียบเทียบไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับคนเดียวถ้าเราอยากเปรียบเทียบให้เราเปรียบเทียบกับตัวเราเองเมื่อวานนี้สมมุติถ้าเราจะเทียบกับสามีสามีเรากับใครสักคนหนึ่งให้เทียบสามีเราณวันนี้กับสามีเราเมื่อวานนี้ก็แล้วกันนะว่าวันนี้เขาทำอะไรดีบ้างเขาทำอะไรได้ดีขึ้นบ้างอย่างนี้นะครับ หรือแม้แต่เราจะเทียบตัวเองนะก็เทียบกับตัวเองเมื่อวานนี้วันนี้เราเรียนรู้อะไรมากขึ้นได้บ้าง วันนี้เราทำอะไรเสร็จบ้างนะ วันนี้เราเอาแค่ง่ายๆนะเก็บที่นอนนะครับล้างจานรดน้ำต้นไม้ทำความสะอาดบ้านกวาดใบไม้ ไหว้พระสวดมนต์พวกเนี้ยมันคือความสำเร็จทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราควรจะทำ แล้วเราทำได้นะครับวันนี้ทอดไข่ไม่ไหม้นะวันนี้ผัดข้าวแล้วออกมารสชาติใช้ได้กินได้อะไรเงี้ยนะ เป็นความสำเร็จทั้งนั้นครับพยายามมองแบบเนี้ยฝึกมองแบบเนี้ยทั้งกับตัวเองและคนที่เราอยู่ด้วยนะครับมันจะทำให้ความคาดหวังเราเนี่ยไม่สูงเกินไปและไม่สูงเกินจริงนะความสุขมันจะมีนะอันนี้กรณีที่อยากมีชีวิตแต่งงานที่เรารู้สึกโอเคนะครับนะ อันต่อมาการรู้สึกเป็นห่วงทำให้จิตใจหดหู่แล้วไม่มีพลังงานมากพอโอเคงั้นเราแทนที่เราจะใช้คำว่าเป็นห่วง คือจริงๆเป็นห่วงไม่ใช่ปัญหาผมคิดว่า สิ่งที่มันเป็นปัญหามากกว่าคือความคาดหวังครับถึงเราจะบอกพี่ว่าหนูไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขาเนี่ยลึกๆอ่ะพี่ว่าเราคาดหวังอยู่ครับ อันนี้อาจจะต้องต้องไปสำรวจดูนะว่าจริงไหมนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่คาดหวังอ่ะเราจะไม่รู้สึกแย่แบบนี้ครับผมนะ อ่าเพราะฉะนั้นพอเราคาดหวังแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่หวังเนี่ยใจเราก็หดหู่เป็นธรรมดาเนาะนี่เข้าใจได้นะ แล้วพลังงานมันก็หายไปนี่ก็เข้าใจได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น เรามองมุมใหม่ วิธีนะที่เราช่วยตัวเองได้ใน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 ประเด็นที่จะทำให้เราไม่รู้สึกหดหู่นะ เราก็ต้องคิดว่าเราเห็นใจครับเราเมตตาครับเราเมตตาสามีเราครับว่าเขาก็พยายามแล้วแหละนะแต่ โอกาสเขายังมาไม่ถึงจังหวะเขายังไม่ได้ แล้วก็ ยังไงนะครับ ข้อดีจุดที่เราควรจะมองคือว่าอย่างน้อยถึงสามีเราจะยังทำอะไรไม่สำเร็จ แต่ในครอบครัวเนี้ยมีคนที่ทำอะไรได้สำเร็จอยู่คนหนึ่งก็คือฉันเอง ดีแล้วเห็นไหมเราอะเก่งแค่ไหนแล้วที่เราเป็นหลักให้ครอบครัวได้เราเป็น เสาหลักให้ครอบครัว สมัยนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่ยุคแบบว่าอินเดียเมื่อสมัยพุทธกาล สองพัน กว่าปีก่อนอะไรเงี้ยเนาะที่ผู้ชายจะต้องเป็นแบบเป็นช้างเท้าหน้าเป็นผู้นำตลอดเวลาอะไรเงี้ยไม่ใช่แล้วนะสมัยเนี้ยบางทีมีหลายบ้านนะครับผู้หญิงออกไปหาเงินผู้ชายเนี่ยอยู่บ้านทำงานบ้านเลี้ยงลูกมีเยอะนะครับผมรู้จักนะอ่าเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วอย่าไปมองในมุมที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราด้อยคุณค่าของครอบครัวเราเองลงครับ คิดมุมเนี้ยว่า ถึงสามีจะยังไม่มีรายได้มากยังไม่ประสบความสำเร็จในการทำงานอะไรเงี้ยแต่เราก็สำเร็จนี่หว่านะเพราะฉะนั้นดีเท่าไหร่แล้วนะที่ในหนึ่งในสองเนี่ย หนึ่งในหนึ่งในคู่เนี้ยมีคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วทำงานได้หาเงินได้เลี้ยงครอบครัวได้นะครับอย่างเงี้ยนะโอเค แล้วใช้พลังงานตัวเนี้ยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราชมตัวเองนะเราขอบคุณตัวเองนะที่เราเอ่อ เรา ดูแลครอบครัวได้เราพาตัวเองมาได้ถึงจุดนี้เราเป็นหลักให้ครอบครัวได้ขอบคุณตัวเองเยอะๆนะครับให้ให้มีความชื่นชมในตัวเองในความสามารถตัวเองนะครับแล้วก็ เมตตาสามีนะครับให้กำลังใจเมตตากันนะ โอเคนะ ขอบคุณที่ถามมานะครับคำถามมีประโยชน์มากเลยนะ